อยากเห็นอะไรเบียวๆไหมเดี๋ยวจะทำอะไรเบียวๆให้ดู มาเดี๋ยวกูคอสเพลย์เป็นเก๋าจิ้งให้ดูไอ้สัตว์ ต้องมี mood ต้องมี mood หน่อย เก๋าจิ้งที่แท้จริงต้องทำหัวเปียกๆเข้าไว้นะครับทรงผมของเก๋าจิ้งเนี่ยมันจะคือ swept fade back นะครับตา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  เรามาอธิบายก่อนว่าการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยแม่งเล่นยังไงนะโป๊กเกอร์คือมันเป็นกีฬามันไม่ใช่การพนันมันมีชิปเป็นตัวแทนของเงินสดฉะนั้นไม่ใช่การพนันแต่ถ้ามึงเล่นมากๆแม่งก็จะเป็นการพนันโอเคไหมวิธีการเล่นก็คือเขาใช้ไพ่มา2ใบแล้วเขาก็จะเปิดไพ่5ใบกลางสนามมึงเอา2ใบของมึงเนี่ยไปเทียบกับ5ใบนั้นเอามารวมกันให้ได้คะแนนให้มากที่สุดหลักสูตรการเล่นโป๊กเกอร์แม่งง่ายมากวัดความใหญ่ของตัวเองใครใหญ่สุดคนนั้นชนะมึงใหญ่ขนาดไหนวิธีการใหญ่ก็ดูที่แต้มนะใหญ่ดูตรงนี้เนี่ยวิธีการใหญ่ดูเนี่ยนะมันจะเริ่มจากแต้มเอทเนี่ยใหญ่สุดแล้วก็ตามด้วย1คู่1คู่หมายความว่าไพ่เหี้ยอะไรก็ได้ที่แม่งเหมือนกันอ่ะ1คู่นับเลยก็คือใหญ่กว่าเอท2คู่ใหญ่กว่า1คู่ตองใหญ่กว่า2คู่ straight ก็คือ1 2 3 4 5เรียงกัน5ใบก็เหมือนที่บอกเอา5เอา2ไพ่2ใบไปรวมกับ5ใบเอาไปรวม5ใบหมายความว่าไม่ได้เป็น7ใบนะแต่คือเอาไปทำแต้มใน5ใบนั้นให้ได้เข้าใจไหมนะถ้าเรียงเนี้ยได้ก็คือมึงก็ใหญ่ flush ก็คือดอกเดียวกันหมายถึงสีตรงเนี้ยแม่งเป็นสีเดียวกันไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามตัดสี่เหลี่ยมดอกจิกส้นตีนแล้วก็ยานเนี่ยแม่งคือ flush ส่วน full house ก็คือตองกับคู่อยู่ด้วยกันมีตองกับคู่อยู่ด้วยกันเรียก full house four ก็คือไพ่4ใบไพ่1สำรับจะมีตัวเลขเหมือนกันแค่4ใบช่างแม่งอ่ะมึงเชื่อไม่มีถึงตรงนี้หรอกอย่างมากก็ถึงแค่ full house กับ four of kind โอเคไหมโป๊กเกอร์ที่ดีเนี่ยควรเล่นประมาณสัก 4-5 คนกำลังดีนะครับมาแล้วสัตว์คาย อันน่ามาฮัลโหลกูยักษ์จินนี่นะครับคุณจำไว้เลยนะครับไอตัวเฮียเนี่ยโกงที่สุดตัวนี้เก่งที่สุดในเกมโป๊กเกอร์แห่งนี้เก่งระดับที่ว่าร้องขอชีวิตเลยส่วนยักษ์จินนี่เนี่ยนิสัยของเขาก็คือเป็นยักษ์คือใจร้อนนะครับชอบลงเงินเยอะต่อไปเขียดตะปาดเขียดตะปาดก็ตามยักษ์จินนี่เลยกระจอกส่วนนี้เป็นตัวแทนของเกเพเกเกอย่างเดียวไพ่ไม่มีแต้มเน้นเกไอแชปมาเว้ยไอแชป โอ้โหคาวบอยแชปไอ้เหี้ยโอ้โหนี่มันหลีกในฝันคาวบอยแชปเป็นคาวบอยขี้งกนะครับเก็บตังค์เข้า saloon AR ม็อบ AR ม็อบแล้วก็ชอบหมดกับเรื่องโง่ๆค่าเกม400 small blind 2แล้วก็หมายความว่าเกมจะสตาร์ทด้วย400คนที่เป็น big blind จะถูกบังคับให้เล่นเสมอส่วน small blind เนี่ยสามารถเล่นหรือไม่เล่นก็ได้แล้วคนที่เหลือที่ไม่ใช่ big blind small blind เนี่ยสามารถหมอบหนีได้เข้าใจยังไม่เข้าใจก็เรื่องของมึงไอ้พวกมึงทั้งหลายมึงจะมา challenge กับเกาเจ๊กเหรอมา พร้อมแล้วเริ่มผมบอกเลย story ของการเล่นในครั้งนี้เนี่ยคลายเนี่ยคือโจทย์ของผมเองมาถึงหมอบเลยไพ่มันจะมา2ใบแรกเนี่ยอย่างเงี้ยคือแต้มสูงมีโอกาสได้ flush นะครับส่วนเนี่ยหมอบก็คือเนี้ยแล้วเนี่ยไอ้ big blind small blind ต้องบังคับเล่นอัตโนมัติต้องเล่นแน่นอน small blind จะไม่เล่นก็ได้แต่ถ้าไม่เล่นก็เสียละ200ฟรีๆส่วนที่เหลือหมอบก็ได้ถ้าไม่มีแต้มเนี่ยผมเล่นนะผมเริ่มเลยเริ่ม small blind เล่น big blind เล่นอยู่แล้วโอ้ big blind เกไอ้สัสเกมแรกแม่งเกเลยแกคิดว่าเกจะเกชนะฉันได้อย่างนั้นเหรอไอ้แกมายงไฮยังแกจะไปรู้อะไรที่ดินในปอซานสีของแกเนี่ยฉันก็ฟันมาเรียบหมดแล้วฉันขอดูไพ่ใบของแกเถอะเราจะตามเขาได้หรือหมอบหนีถ้าเราหมอบหนีเราเสียเลย400ค่าเล่นแต่ถ้าเราตามเขาเขาก็จะมีโอกาสเกทับได้หรือจะเกเราจะเกสวนก็ได้นี่เราเกเราสามารถเกได้แบบหมดหน้าตักตามก่อนไพ่ยังไม่เปิดเลยรอไพ่เปิด3ใบแรกก่อนไป มา3ใบแรกออกมาครับก็คือ ace เป็นแต้มสูงยังไม่เข้ากับแต้มอะไรเลยไอ้แชปแม่งก็เช็คผมสามารถเช็คหมายความว่าไม่ลงตังตานี้ไม่ลงตังทุกคนรอไพ่ใบ4หรือเราจะสามารถ bet เราไม่มีแต้มหรอกแต่เราอยากลงเพื่อแบบลักไก่เขาเรียกว่าลักไก่นะครับไม่จำเป็นเราเช็คก็ได้รอใบ4ใบ4ออกมาเป็น น่ากลัวแล้วมีโอกาสเป็น4 5 6 7 8 5ใบออกมาเนี่ย5 6 7มาแล้วถ้า9ลงเราจะ straight ทันทีเราจะชนะทันที9ยังไม่ออกระหว่างนี้เราสามารถถ้าเล่นกับคนจริงๆเราจะสามารถเอาตะแบบว่านี่เลย bet วัดใจเลยเรา bet วัดใจเลย bet 1,000ถ้าเรา bet เนี่ยคนที่ไม่มีแต้มเนี่ยมันจะมี2อย่างคือคนมีแต้มจะเล่นกับคนไม่มีแต้มก็จะเล่นแต่จะลักไก่โดยการวางตังสู้หรือเขาอาจจะ bet เงินที่สูงกว่าซึ่งไอ้เฮียเนี่ยมันเก แม่งเล่นแน่นอน นี่ไงมันเกเอาให้แชปเล่นว่ะ โอ้โห คดีพลิกครับไม่มีไอ้ทุกคนเช็คหมดแสดงพวกมึงไม่มีแต้มงั้นกู bet เอาตังค์ก่อนจริงๆผมก็ไม่มีแต้มครับแต่ผมจะลักไก่ผมจำได้ว่าคนนี้แม่งเกย์ตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็เช็คมาตลอดแสดงว่าไม่มีใครมีแต้มเลยกรณีนี้ถ้าไม่มีใครมีแต้มตรงเนี้ยเขาจะวัดกันที่แต้มในมือก็วัดที่ ace ครับใครมี ace คนนั้นชนะแต่ถ้ามีคนเอาคู่มาได้มีคู่5เอ้ยเอา5มาเป็นตองนี่หว่าตอง5หรืออาจจะคู่6คู่ ace ก็ชนะไป2คู่เลยคู่5กับคู่ ace เราเช็คก่อนแล้วกัน ทุกหงาย ไม่มีใครมีแต้มโอ้มีครับคนนี้2คู่ครับไอ้แชป มึงชนะไป มึงเอาไปก่อนแชปมา <coughs> ไพ่อย่างนี้ไม่ควรเล่นนะครับ4กับแจ็คมันไม่มีโอกาสเข้าคู่อะไรเลยแล้วมันก็เล่นลำบากมากแต่ในความที่เป็นไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่เล่นเลยเนี่ยใครจะเล่น safe มากเล่นตามหลักผู้เล่นจริงเลยคือมีแต้มค่อยเล่นแล้วถ้าเล่นชนะเขาจะเอาเงินที่เขามีทั้งหมดมา trade สวนเราแบบว่าดันอะดันให้เราเล่นแต่ตอนนี้เขายังไม่มีก่อนยักษ์จินนี่เริ่มเล่นแล้วแสดงว่ายักษ์จินนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันยักษ์จินนี่ก็เกย์นะครับเกย์คู่กับไอ้หนูเกย์นี่เลยตามแล้วกันเปิดก่อน400เพราะว่าสตาร์400นั่นไงเฮียยักษ์แม่งเกย์เอ้ยแชปแม่งเกย์กูหมอบเอาเกย์กันทั้งหมดเอาเกย์กันทั้งนั้นนะมาดูกัน ไม่มี straight มีเอาโหยเขียดตะปาดแม่งก็มีแต้มโอ้มึงเล่นกันเลยดีนะกูไม่เล่นเขียดตะปาดแบ่งหารครึ่งมึงกับกูจะอย่างนี้คู่3เรามีคู่ในมือแล้วแล้วเรามีคู่3ในมือเท่ากับว่าเรามีแต้มแล้วคือเราสามารถไปจับคู่กับวงในวงก็ได้อันนี้เราเล่นได้เล่นอันนี้เราเล่นเนี่ยถ้ารอดูนะครับนะพอเขามีเงินเขาจะเอาเงินมาไล่เนี่ยอย่างเงี้ยน่ากลัวเขาจะบีบให้เราแพ้โดยทันทีเราก็จะต้องเสียเราเสีย400ฟรีแล้วถ้าเราไม่เล่นแต่กลัวอะไรมาเกกันหน่อยโอ้โหเราคู่3อย่างน้อยก็มีมาดูกันตอนนี้สถานภาพตอนนี้คือมีแค่จับคู่อย่างเดียวมายักษ์กินนี่หมอไอ้ขายแม่งมีแต้มแน่นอนเล่นอย่างนี้ เอาละครับตอนนี้คือ4 5 6 7 3 4 5 6 7เอาเว้ย วัดมากูวัดก่อนออกอินกันหมดแล้วไงเอาเหลือกัน200มึงจะเล่นอีกเหรอโอ้โห เกแม่งมี flush ในกรณีที่เราไพ่หมดตัวเงินหมดตัวเงี้ยเราสามารถกู้เจกได้นะเราจะไปกู้เจกกู้เจกหน่อยเจกขอกู้ตังค์เลย โอ้แชปแม่งเสียใจด้วยเพื่อนเล่นเล่นเล่นเราก็จะชนะดอกกระจอกเอ้ยเรามีลุ้น flush นะครับเพราะว่ามันเป็นดอกเดียวกันเช็คไปก่อนเช็คไปก่อน ปึ๊บ เรียบร้อยครับเรา flush แล้วต่อไปวิธีการเล่นนะครับเราควรจะแหย่เงินไหมเราควรจะไปแหย่เงินในดอกสุดท้ายเช็คไปเรียบร้อยแต่เรา flush แล้วเราชนะแน่นอนแต่เราจะจับไอ้คายนะครับโดยการเอาจริงๆมันมี2ประเภทครับเราสามารถ bet หมดตูดได้เลยแต่ถ้า bet หมดตูดเดี๋ยวเขาตื่นเต้น bet 1,000พอให้เขาได้เล่นกับเราก่อน มึงกับกูไอ้คาย เดี๋ยวค่ะแม่งรู้ว่าเรามีแต้มกลับบ้านแชปเสียใจด้วยเพื่อนเราเสียไอ้แชปไปแล้วเราไปเรียกพี่หลงอูมาก่อนตอนนี้เราเล่นจริงจังเลยเราเล่นแรงเล่นอย่างนี้มันน้อยไปเล่นแรงเลย มาไอ้คาย คาย คายกูมีคู่แจ็ค แย่คายมึงไปซะเห็นไง เริ่มตื่นเต้นหรือยังเฮ้ยจิกทำไพ่วะ สี่แมมออกยอบ มา โอ้โหโอ้โห flush แน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้า flush แต่กู flush แมม flush แมม flush แมม เล่นไหมเล่นไหม มาชงมาเช็คไอสัตว์อันนี้ดิ กู flush แมม นี่ไป ยักษ์เจนนี่ลงหลุมนะครับมาแล้วตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเหลือกันแค่3คนสุดท้ายนะครับความแค้นในครั้งนี้ที่เขามาเล่นโป๊กเกอร์ในครั้งนี้บอกเลยว่ามันมีเรื่องลึกๆในภูมิใจอยู่เกาเจ๊กนั้นในบันที่เขาเพิ่งบินไปนิการากัวนั้นเขาได้ฝากลูกฝากเมียไว้กับเพื่อนของเขาเพื่อนของเขาถูกยิงตายและเมียของเขาถูกพาเอาลูกออกมาทำเด็กดองในโหลเขารู้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังในครั้งนี้คนที่อยู่เบื้องหลังในครั้งนี้คือผู้ที่เล่นโป๊กเกอร์ในค่ำคืนนี้ซึ่งอาจจะรู้ตัวแล้วว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสองคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเกย์หนูขาวหรืออาจจะเป็นเขียดตะปาดนี่แค้นครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่โปรดติดตามต่อในไพ่นี้ สองคู่ เล่นไหม เล่นสองคู่มึงเล่นหรือเปล่ามันจะมีแค่ตองมันออกคู่8คู่แมม bet 5,000โอ้ยเฮียเอ้ยไม่ไรมึงจะเล่นมามึงเกย์ครั้งเดียวแล้วมึงรวยเหรอกูรู้แล้วว่าใครเอาลูกกูไปดองโหลไอ้เฮียแม่งมอบอีกแล้วเอาเลยคู่สองกูไม่เล่นอยู่แล้วเอามึงเล่นกันเลยจะมีคนรวยกันเกิดขึ้นหรือไม่ มันทำไพ่ปะวะ นี่ไงเย็ดเอาเฮ้ย หรือว่าใครที่เอาลูกกูไปดองเขามีเบาะแสมาว่าคนที่มีเงินสูงสุดในเกมแห่งนี้คือคนที่เอาลูกกูไปดองโหลกูจะไม่เป็นสะพานให้กับพวกมึงในครั้งนี้เล่นกันเลย เชิญเล่นกันเลยเอา โอ้โหมึงเล่นกันน่ากลัวมากไอ้เหี้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยมึงปาดกันให้สนุกเอา เฮ้ยหรือว่า เฮ้ย เกมพลิกกันเรียบร้อยเขียดตะปาดแม่งเอาว่ะ แล้วสองโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหพวกมึงทำอะไรกันวะ เฮ้ย อะไรกันหรือว่าคนที่เอาลูกกูไปดองโหลคือมึงนี่เองอ้าวก้าวแมมมึงเล่นไหมมึงกับกูสองคนแกนี่เองเขตตะปาดฉันจะเล่นกับแกด้วยตานี้จะเดิมพันกับแกเติม เติม เดิมพันครั้งเนี้ยฉันลง 3,000 มึงคิดมึงรวยมากหรือไง อีก 2,000 เฮ้ยแม่งมีแต้มนี่หว่า แม่ฮะ มันมีแต้มจะไปกลัวเฮียอะไร ออินขอโชว์หน่อย กูไม่มีแต้ม ไอ้โคตรส้นตีน เจ๊กแลกด้วยสร้อยพระองค์นี้ กับแขนขวาข้างหนึ่งกูหน่อยมึงอะกูไม่จบกูกลับมาอีกครั้งรอบนี้แหละ มันต้องเป็นเกมของกู โอ้เฮียแล้ว เฮ้ย7 8 9แจ็คแจ็คเข้า มันจะเป็นเกมของกูโอ้ยมึงชนะ กูไม่มีแต้มเลยเพื่อนอ่ะกูโชว์ให้ดูก็ได้กูมี 48เจ๋งมึงทำไพ่เหรอคู่6กูน่าจะเอาไปแดก มาเหลือมึงกับกู9คิง มาหน่อย โอ้ย มา9คิง9คิง แขนซ้ายของฉันนี่แหละ โอ้9คิง พ่อมึงตายไม่นะลูกฉัน ผมยังมี ตูดเจ็ก ตูดของผมถ้าผมแพ้แล้วก็มาเอาตูดผมไป มันไม่มีทางที่ฉันจะแพ้แกหรอก ฉันชนะนายอยู่แล้ว อ๋อเจ๊ก มึงทำไพ่เหรอเจ๊ก